โปเกมอนเป็นเกมที่ทำรายได้เป็นกอบเป็นกำมากมาย และในช่วง Gen สาม ก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่มียอดขายสูงสุดของเกมในเครื่องเกมบอยแอดวานซ์เลยก็ว่าได้ เมื่อยอดขายสูงทะยานแบบนี้ ก็ย่อมเป็นเหตุผลที่เกมโปเกมอนได้ไปต่อ และในคราวนี้ก็มาถึงในยุคของ Gen สี่ ที่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเกมโปเกมอนสองหน้าจอสำหรับภาคหลัก ในคลิปนี้ทางช่อง Liberoj ก็จะพาทุกคนมาย้อนรอยโปเกมอน Gen สี่ ว่าจะเป็นอย่างไรและมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจาก Gen สาม บ้าง ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทางเกมฟรีกก็ได้ปล่อยเกมโปเกมอนภาค Diamond และ Pearl ออกวางจำหน่ายเป็นครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งโปเกมอนภาค Diamond และ Pearl นั้นก็นับเป็นโปเกมอนภาคหลักภาคแรกที่ใช้ระบบ สอง หน้าจอของเครื่อง Nintendo DS เนื้อเรื่องของโปเกมอนภาค Diamond และ Pearl นั้นก็จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในภูมิภาคใหม่ที่ชื่อว่าภูมิภาคชินโอ สตาร์เตอร์ที่มีให้เลือกก็ได้แก่ นาเอเติล ฮิโกซารุ และโพจามะ ในด้านเนื้อเรื่องของโปเกมอนภาค Diamond และ Pearl นั้นก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากมายนัก จุดที่แตกต่างมีเพียงแค่โปเกมอนที่ได้พบ ซึ่งรวมไปถึงโปเกมอนในตำนานตัวหน้าปก ที่ภาค Diamond จะได้เจอกับดีอาก้าโปเกมอนกาลเวลา และภาค Pearl จะได้เจอกับพาวเกียโปเกมอนห้วงอวกาศ โดยแก๊งวายร้ายในภาคนี้ก็จะเป็นแก๊งกิงกะ หรือแก๊งกาแล็กติกที่นำโดยอาคากิ ซึ่งมีเป้าหมายในการทำลายล้างจักรวาลและรีเซ็ตทุกอย่างกลับไปเป็นศูนย์นั่นเอง โปเกมอนภาค Diamond และ Pearl นั้นยังคงนำระบบการประกวดโปเกมอนจากภาค Ruby Sapphire กลับมาเหมือนเดิม หากใครยังไม่ได้ดูคลิปย้อนรอยโปเกมอน Gen สาม ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าภาค Diamond และ Pearl จะยังคงมีระบบประกวดโปเกมอน แต่ภาค Diamond และ Pearl ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนระบบการประกวดด้วยเช่นกัน โดยในภาคนี้จะใช้ Poffin ในการอัพค่า status ที่ใช้สำหรับการประกวดโปเกมอนเหมือนกับโปล็อกจากภาค Ruby Sapphire โดยเราจะต้องไปเล่นมินิเกมทำ Poffin นั่นเองและในส่วนของการประกวดโปเกมอนก็จะแบ่งออกมาเป็น สาม รอบ รอบแรกก็จะเป็นการโชว์ตัว ซึ่งเราสามารถตกแต่งตัวโปเกมอนตามทีมที่กำหนดเพื่อเรียกคะแนนได้อีกด้วย รอบสองก็จะเป็นการแข่งเต้น โดยโปเกมอนของแต่ละคนจะผลัดกันเป็นผู้เต้นนำ คนที่เป็นผู้เต้นนำจะเป็นผู้ที่กำหนดจังหวะและทิศทางการเต้นได้ โดยคนที่เป็นผู้ตามก็จะต้องเต้นตามผู้นำให้ได้ตรงจังหวะเพื่อเรียกคะแนน และในรอบสุดท้ายก็เป็นรอบแสดงความสามารถ โดยจุดที่แตกต่างจากภาค Ruby Sapphire ก็คือจะมีกรรมการในการตัดสิน สาม คน โดยเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะแสดงเพื่อเรียกคะแนนจากกรรมการคนไหน หากเราเลือกใช้ท่าได้ตรงตามประเภทของการประกวด ก็จะได้คะแนนโบนัสอีกด้วย จุดเด่นของโปเกมอนภาค Diamond และ Pearl อีกอย่างหนึ่งก็คือระบบบอลแคปซูล โดยระบบนี้ก็จะเป็นระบบที่ให้ผู้เล่นนำสติกเกอร์มาตกแต่งบอลแคปซูล เสร็จแล้วก็นำโปเกมอนใส่ลงไปในบอลแคปซูลเพื่อเพิ่มเอฟเฟกต์พิเศษเวลาปาบอลออกมา นอกจากนี้ยังมีระบบ Pokemon Watch ที่รวมแอปพลิเคชันต่างๆเอาไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นแอปนาฬิกา แอปเครื่องคิดเลข แอป Memo เป็นต้น โดยแอปพลิเคชันเหล่านั้นก็จะใช้งานในหน้าจอทัชสกรีนจอล่างของเครื่อง Nintendo DS นั่นเอง จุดเด่นอีกอย่างของโปเกมอนภาค Diamond และ Pearl ก็คือระบบใต้ดิน ที่ในภาคนี้เราจะสามารถลงไปยังใต้ดินของภูมิภาคชินโอได้ โดยในใต้ดินนั้นก็จะมีมินิเกมขุดเหมืองแร่ ซึ่งการขุดเหมืองแร่ก็จะทำให้เราได้รับไอเทมมากมาย รวมไปถึงฟอสซิลของโปเกมอน และในภาคนี้ก็ยังใช้ระบบเวลาตามระบบเวลาของเครื่องเกมเป็นภาคแรกอีกด้วย หากเวลาในเครื่องเกมเป็นหกโมง เวลาในเกมก็จะเป็นเวลาหกโมงด้วยเช่นกัน ต่อมาในวันที่ สิบสาม กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทางเกมฟรีก็ได้ปล่อยเกมโปเกมอนภาค Platinum เป็นครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่น สำหรับภาค Platinum นั้นก็เหมือนเป็นภาคเสริมของภาค Diamond และ Pearl องค์ประกอบโดยรวมของภาค Platinum ก็จะมีความคล้ายคลึงกับภาค Diamond และ Pearl ในด้านเนื้อเรื่องก็ยังคงอยู่ในภูมิภาคชินโอ และเส้นเรื่องก็จะมีความคล้ายคลึงกัน โดยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเนื้อเรื่องเล็กๆน้อยๆ และมีการเสริมเพิ่มเติมบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ใหม่และฟอร์มใหม่ของโปเกมอนที่ไม่มีในภาค Diamond และ Pearl อย่างเช่นกิราติน่าซึ่งเป็นโปเกมอนตัวหน้าปกของภาค Platinum ก็จะมีบทบาทมากขึ้นในภาคนี้ และมีฟอร์มใหม่ที่เรียกว่าฟอร์มดั้งเดิม โดยกิราติน่าก็จะอาศัยอยู่ในโลกที่ถูกทำลายหรือโลกบิดเบี้ยวที่เป็นพื้นที่ใหม่ด้วยเช่นกัน นอกจากกิราติน่าจะมีฟอร์มใหม่แล้ว โปเกมอนตัวอื่นก็มีฟอร์มใหม่ด้วย เช่น เชมิน ก็จะมีฟอร์มใหม่คือฟอร์มท้องฟ้า และโลตอมที่มีฟอร์มใหม่จากการสิงเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ได้แก่ ฮีทโรตอมที่สิงไมโครเวฟ สปินโรตอมที่สิงในพัดลม ฟอสโรตอมที่สิงตู้เย็น วอชโรตอมที่สิงเครื่องซักผ้า และคัตโรตอมที่สิงในเครื่องตัดหญ้า นอกจากโปเกมอนฟอร์มใหม่และพื้นที่ใหม่ที่เสริมเข้ามาในภาค Platinum แล้ว โปเกมอนที่พบได้ในภาคนี้ก็จะมีการเพิ่มเติมมาจากภาค Diamond และ Pearl ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหล่าโปเกมอนในตำนาน ซึ่งในภาค Platinum นั้น หลังจากที่เราได้รับ National Pokédex แล้ว เราก็จะสามารถจับได้ทั้งเดียก้าและเพาเกียเลย และถ้าเราไปคุยกับดรออคิด ดรก็จะบอกเราถึงตำแหน่งของสามโปเกมอนนกในตำนานแห่งภูมิภาคคันโต อย่างไฟเยอร์ ทันเดอร์ และฟรีเซอร์ ที่อยู่ในภูมิภาคชินโออีกด้วยหากเราพลาดพลั้งเผลอ เค โอ โปเกมอนในตำนานเหล่านี้ไป โปเกมอนในตำนานเหล่านี้จะปรากฏตัวกลับมาอีกครั้งหลังจากที่เราเข้าไปสู้ในโปเกมอนลีกแล้ว โดยในภาค Diamond และ Pearl นั้นจะมีผลเพียงแค่กับเดียก้าและเพาเกียเท่านั้น สำหรับ Battle Park ในโปเกมอนภาค Diamond และ Pearl นั้น ก็ได้ถูกปรับเปลี่ยนมาเป็น Battle Frontier ในโปเกมอนภาค Platinum โดย Battle Frontier นี้ก็จะมีความคล้ายคลึงกับภาค Emerald เช่นกัน ใน Battle Frontier จะมีอาคาร Battle ห้า แห่ง แต่ละแห่งก็จะมีกติกาในการต่อสู้แตกต่างกันออกไป เช่น Battle Tower ซึ่งเป็นอาคารแห่งเดียวกันกับของภาค Diamond และ Pearl โดยเป็นการ Battle ทั่วๆไปที่ผู้เล่นจะต้องเอาชนะติดต่อกันให้ได้ Battle Factory เป็นอาคารที่ผู้เล่นจะต้องใช้โปเกมอนที่มีให้ยืมในการต่อสู้เท่านั้น Battle Roulette ในแต่ละตาผู้เล่นจะต้องสุ่มแผ่นป้ายก่อนต่อสู้ โดยแผ่นป้ายแต่ละแผ่นก็จะมีผลแตกต่างกันออกไป เช่น ทำให้เลเวลเราสูงกว่าเลเวลอีกฝั่ง ทำให้โปเกมอนติดสถานะต่างๆ หรือมีสภาพอากาศต่างๆ ในการต่อสู้เป็นต้น Battle Castle ในอาคาร Battle แห่งนี้จะมีการใช้ ซี พี เป็นหน่วยเงินตราในการฟื้นฟูโปเกมอนของเรา หรือซื้อของถือให้กับโปเกมอนของเรา รวมไปถึงใช้ดูโปเกมอนของอีกฝ่าย หรือแม้กระทั่งลดเลเวลของโปเกมอนอีกฝ่ายได้อีกด้วย Battle Stage อาคาร Battle แห่งนี้หากเป็น Single Battle ก็จะให้ผู้เล่นเลือกโปเกมอนในการ Battle ได้เพียงแค่ตัวเดียว โดยจะเป็นการสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่ง โดยเราสามารถเลือกได้ว่าอยากจะเจอกับโปเกมอนธาตุอะไร โดยจะต้องต่อสู้ให้ครบ สิบ คน จึงจะถือว่าจบหนึ่งรอบ อาคาร Battle ทั้ง ห้า แห่งนี้ก็จะมี Frontier Brain ประจำการแต่ละแห่ง ซึ่งเงื่อนไขในการเจอ Frontier Brain เหล่านั้น ก็จะมีความแตกต่างกันออกไปเช่นกัน ต่อมาในวันที่ สิบสอง กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ทาง Game Freak ก็ได้ปล่อยเกมโปเกมอนภาค Heart Gold และ Soul Silver เป็นครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่น โดยภาคนี้ก็คือภาครีเมคของโปเกมอน Gold และ Silver ตามชื่อภาคเลย ถึงแม้จะบอกว่านี่เป็นการรีเมคของโปเกมอน Gold และ Silver ก็ตาม แต่ในภาค Heart Gold และ Soul Silver นั้นก็ยังเป็นเหมือนการนำเอาโปเกมอนภาคคริสตัลเข้ามารวมด้วย เพราะในภาคนี้มีการนำเนื้อเรื่องของซุยคุนพร้อมกับตัวละครมินากิของโปเกมอนคริสตัลเข้ามาโดยจุดที่เปลี่ยนไปจากภาค Gold Silver ก็คือในภาค Gold Silver เราจะต้องตามหาซุยคุนจากแต่ละแห่ง แต่ในภาค Heart Gold และ Soul Silver เราจะได้เจอกับซุยคุนไปเรื่อยๆตามเนื้อเรื่อง และสามารถจับซุยคุนได้โดยไม่ต้องไล่ตามหาทั่วทั้งแผนที่นั่นเอง ไมโกฮังหรือสาวนางรำทั้ง ห้า คนในภาค Heart Gold Soul Silver ก็จะมีบทบาทมากยิ่งขึ้น ในภาค Gold และ Silver ทุกคนจะอยู่ในโรงละครตั้งแต่แรกเลย ในขณะที่ภาค Heart Gold Soul Silver แต่ละคนก็จะกระจัดกระจายอยู่แต่ละแห่ง โดยในระหว่างทางเราก็จะได้เจอกับทีละคนจนครบ และหลังจากที่เราได้รับ Master Ball จากดอกเตอร์อุซุกิแล้ว เราก็จะสามารถสู้กับทั้ง ห้า คนได้ เมื่อเอาชนะทั้ง ห้า คนแล้ว เราก็จะสามารถไปจับโฮโอหรือลูเกียได้ตามภาคที่เล่นนั่นเองโดยสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาจากภาค Gold และ Silver ก็คือ การเจอกับโฮโอและลูเกียในรอบนี้จะมี cutscene ให้ได้เห็นกันแล้ว และโฮโอกับลูเกียก็จะมีเพลงธีมประกอบของตัวเองเป็นครั้งแรกด้วยเช่นกัน โปเกมอนภาค Heart Gold Soul Silver ยังมีการเพิ่มโปเกมอนในตำนานจาก gen เก่าๆมาให้จับอีกด้วย โดยโปเกมอนในตำนานบางตัวก็จะเป็น Exclusive ในแต่ละภาค ในภาค Heart Gold ก็จะมีไคออก้ากับลาติอาร์ตให้จับ ในขณะที่ภาค Soul Silver ก็จะมีกราดอนกับลาติโอสให้จับ ถ้าหากเรามีทั้งไคออก้าและกราดอน เราก็จะสามารถจับเลคคอซ่าได้ด้วยเช่นกัน และถ้าหากเราได้รับ Enigma Stone จาก Event Wi-Fi ก็จะสามารถทำให้จับลาติโอสได้ในภาค Heart Gold และจับลาติอาร์ตได้ในภาค Soul Silver นอกจากโปเกมอนในตำนานจาก gen สาม ที่มีให้จับใน สอง ภาคนี้แล้ว โปเกมอนในตำนานจาก gen หนึ่ง อย่าง Fire Freezer Thunder และ Mewtwo ก็มีให้จับด้วยเช่นกัน รวมไปถึงโปเกมอนในตำนานจาก gen สี่ อย่าง Dialga Palkia Giratina ก็มีให้จับด้วย หากเรารับอาเซอุสจาก Event Wi-Fi มานั่นเอง โดยเราก็จะได้เห็น cutscene ตอนที่อาเซอุสสร้าง Dialga Palkia Giratina อีกด้วย ในโปเกมอนภาค Heart Gold และ Soul Silver นั้น มีระบบอีกอย่างหนึ่งที่มาแทนระบบการประกวดของโปเกมอนภาค Diamond และ Pearl ซึ่งนั่นก็คือระบบมินิเกมโปเกแอตลอน ซึ่งเป็นการแข่งขันกีฬาของเหล่าโปเกมอน สถานที่ตั้งของโปเกแอตลอนก็ถือว่าเป็นพื้นที่ใหม่ที่เพิ่มเติมมาจากภาค Gold Silver การแข่งกีฬาก็จะแบ่งออกมาเป็น ห้า ประเภทได้แก่ ความเร็ว พละกำลัง ทักษะ ความอึด และการกระโดด ซึ่งโปเกมอนแต่ละตัวก็จะมีค่าสถานะให้เห็นว่าเด่นด้านไหน ในการแข่งเราจะสามารถเลือกโปเกมอนลงแข่งได้ สาม ตัว และในการแข่งแต่ละประเภทก็จะมีกีฬาต่างๆ เช่น วิ่งข้ามรั้ว เป็นการแข่งที่โปเกมอนจะต้องวิ่งข้ามรั้วเข้าเส้นชัยไปให้เร็วที่สุด ผลักตกสังเวียน เป็นการแข่งโปเกมอนที่จะต้องชนคู่ต่อสู้ให้ตกสังเวียนให้มากที่สุด ปาหิมะ เป็นการแข่งที่จะต้องปาบอลหิมะให้โดนคู่ต่อสู้ให้มากที่สุด กระโดดแตะโคม เป็นการแข่งที่ต้องกระโดดแตะโคมให้ได้มากที่สุด วิ่งผลัด เป็นการแข่งที่ต้องวิ่งรอบสนามให้ได้หลายรอบที่สุด ทลายอิฐ เป็นการแข่งที่ทำลายอิฐให้ได้มากที่สุด แย่งเข้าวงกลม เป็นการแข่งที่ต้องเข้าไปอยู่ในวงกลมตามพื้น โดยแต่ละวงก็จะมีคะแนนแตกต่างกัน โดยจะนำคะแนนของโปเกมอนทั้งสามตัวมารวมกัน รับจานบิน เป็นการแข่งที่ต้องกระโดดรับจานบินให้ได้มากที่สุด ชิงธง เป็นการแข่งที่ต้องวิ่งชิงธงมาให้ได้มากที่สุด ชูตบอลเข้าประตู เป็นการแข่งที่ต้องยิงประตูให้ได้มากที่สุด ในการแข่งจะต้องแข่งกีฬาสามชนิด และเอาคะแนนที่ทำได้ในกีฬาแต่ละชนิดมารวมกันเพื่อหาผู้ชนะนั่นเอง จุดเด่นอีกอย่างของโปเกมอนภาค Heart Gold และ Soul Silver ก็คือโปเกมอนตัวแรกในทีมของเราจะออกมาเดินตามหลังเราโดยไม่จำกัดว่าเป็นตัวไหน และถ้าหากโปเกมอนตัวนั้นเป็น shiny ตัวที่ออกมาเดินตามหลังเราก็จะเป็น shiny ด้วยเช่นกัน และถ้าหากโปเกมอนที่เดินตามหลังเราใช้ท่าที่เกี่ยวข้องกับการผ่านสิ่งกีดขวาง เช่นตัดต้นไม้ เราก็จะเห็นโปเกมอนตัวนั้นใช้ท่าด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ในหน้าจอ status ของโปเกมอนก็มีการแสดงผลบวกลบของ status ที่ได้จากนิสัยอีกด้วย โดยตัวอักษรสีแดงก็คือค่า status บวกจากนิสัย และตัวอักษรสีน้ำเงินก็คือค่า status ลบจากนิสัยนั่นเอง โปเกมอน Gen สี่ มีการเพิ่มโปเกมอนมาอีก หนึ่งร้อยเจ็ด ตัว โดยโปเกมอน Gen สี่ ก็จะเริ่มนับตั้งแต่โปเกมอนหมายเลข สามร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งก็คือนาเอเติลไปจนถึงโปเกมอนหมายเลข สี่ร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งก็คืออาเซอุสตามหมายเลขโปเกเด็กนั่นเอง โปเกมอนหลายๆตัวที่เพิ่มเข้ามาใน Gen สี่ นั้นก็มีทั้งร่างก่อนพัฒนาของโปเกมอน Gen เก่าและร่างพัฒนาจากโปเกมอน Gen เก่า ยิ่งไปกว่านั้นโปเกมอนบางตัวก็จะมีรูปลักษณ์แตกต่างกันระหว่างเพศอีกด้วย เช่นพิกาชูเพศเมียจะมีหางทรงหัวใจ หรืออย่างฮิปโปโปตัสก็จะมีสีลำตัวที่แตกต่างกันระหว่างเพศผู้และเพศเมีย ในช่วง Gen สี่ นั้นมีการปรับสมดุลของโปเกมอน battle ครั้งใหญ่ โดยการปรับสมดุลที่ว่าก็คือการเปลี่ยนการโจมตีกายภาพและการโจมตีเวทนั่นเอง ในคลิปนี้ผมก็จะขอใช้คำว่าธาตุแทนคำว่าประเภทนะครับ ใน Gen หนึ่งถึง Gen สาม การโจมตีกายภาพและการโจมตีเวทจะนับตามธาตุต่างๆ แต่พอมาใน Gen สี่ ก็จะปรับมาเป็นตามธาตุนั้นๆเลย เช่น ท่า Surf กับท่า Waterfall ถ้าหากเป็นช่วง Gen หนึ่งถึง Gen สาม ก็จะถือว่าเป็นการโจมตีเวท เพราะทั้งสองท่าเป็นท่าธาตุน้ำ แต่พอมาใน Gen สี่ ถึงแม้ว่าสองท่านี้จะเป็นธาตุน้ำเหมือนกัน แต่ท่า Surf ก็จะนับเป็นการโจมตีเวท ในขณะที่ท่า Waterfall ก็จะนับเป็นการโจมตีแบบกายภาพ ซึ่งภายในเกมก็จะมีระบุไว้ว่าท่าไหนเป็นท่าโจมตีกายภาพ และท่าไหนเป็นท่าโจมตีเวท ตามสัญลักษณ์ที่เห็นในภาพนั่นเอง และด้วยการปรับเปลี่ยนแบบนี้ ก็ทำให้โปเกมอนหลายๆตัวโดดเด่นขึ้นมาพอสมควรด้วยเช่นกัน ใน Gen สี่ ถือว่าเป็น Gen ที่เริ่มต้นใช้ระบบ Wi-Fi อย่างจริงๆจังๆ เราสามารถเทรดแลกเปลี่ยนโปเกมอนหรือต่อสู้กับคนอื่นๆได้ผ่านระบบ Wi-Fi โดยไม่จำเป็นต้องเชื่อมต่อสายลิงก์อีกต่อไปแล้ว รวมไปถึงระบบ จี ที เอส หรือ Global Trade System ก็มีมาใน Gen นี้เป็น Gen แรกด้วยเช่นกัน ซึ่งระบบ จี ที เอส ก็เป็นระบบที่ให้ผู้เล่นค้นหาโปเกมอนที่ต้องการได้ในบนเซิร์ฟออนไลน์ หรือเอาโปเกมอนของตัวเองฝากไว้บนเซิร์ฟออนไลน์ เพื่อแลกเปลี่ยนโปเกมอนที่ผู้เล่นต้องการ ระบบฟักไข่ใน Gen สี่ นั้นก็มีการปรับเปลี่ยนด้วยเช่นกัน โดยโปเกมอนที่ฟักออกมาจากไข่ก็จะเป็นเลเวลหนึ่ง ต่างจาก Gen เก่าๆ ที่เวลาฟักออกมาจากไข่ก็จะเป็นเลเวลห้า และในภาค Heart Gold Soul Silver ก็มีการปรับให้พวก Power Item สามารถส่งต่อค่า ไอ วี จากพ่อแม่ไปยังตัวลูกได้ โดย Power Anklet จะส่งค่า Speed Power Band จะส่งค่า Special Defense Power Belt จะส่งค่า Defense Power Bracer จะส่งค่า Attack Power Lens จะส่งค่า Special Attack และ Power Weight จะส่งค่า เอช พี ใน Gen สี่ ก็จะมีการเพิ่ม Monster Ball ชนิดใหม่เข้ามาด้วยเช่นกัน โดยเป็น Monster Ball ที่วางขายในร้านค้า สาม อย่างได้แก่ Dark Ball ที่จะเพิ่มอัตราจับโปเกมอนที่อยู่ในถ้ำหรือในเวลากลางคืน Heal Ball ที่จะช่วยฟื้นฟู เอช พี และรักษาสถานะผิดปกติของโปเกมอนที่จับมาได้ และ Quick Ball ที่จะเพิ่มอัตราจับโปเกมอนได้สำเร็จใน turn แรก นอกจาก Monster Ball ที่วางขายในร้านค้าแล้ว ก็ยังมี Precious Ball ที่เป็นบอลสีแดงสำหรับโปเกมอนที่ได้รับจากอีเวนต์ต่างๆ และ Park Ball ที่ใช้จับโปเกมอนใน Pal Park นั่นเอง ใน Gen สี่ นั้นเราสามารถโอนย้ายโปเกมอนจาก Gen สาม มาได้ด้วยเช่นกัน โดยเราสามารถนำแผ่นโปเกมอนจาก Gen สาม อย่างภาค Ruby Sapphire Emerald Fire Red และ Leaf Green ใส่เข้าไปในช่องของเครื่อง Nintendo DS จากนั้นพอเข้าเกม Gen สี่ ไม่ว่าจะเป็นโปเกมอนภาค Diamond Pearl Platinum Heart Gold หรือ Soul Silver ก็จะมีเมนูมาให้เราเลือกย้ายโปเกมอนจาก Gen สาม ได้ ในการย้ายตัวแต่ละครั้งจะสามารถย้ายได้ทีละ หก ตัว โดยในภาค Diamond Pearl และ Platinum Pal Park จะอยู่ที่ถนนหมายเลข สองร้อยยี่สิบเอ็ด ในขณะที่ภาค Heart Gold Soul Silver Pal Park จะอยู่ที่เมืองเซคิจิคุของภูมิภาคคันโต นอกจากเกมภาคหลักอย่างภาค Diamond Pearl Platinum Heart Gold และ Soul Silver แล้ว ในเจนนี้ก็ยังมีเกม spin-off ด้วยเช่นกัน โดยเกม spin-off นั่นก็คือ Pokemon Battle Revolution ที่ลงให้กับเครื่อง Nintendo Wii เกมนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ Pokemon Stadium ที่อัปเกรดกราฟิกขึ้นมา โดยระบบการต่อสู้ก็จะเป็นแบบ Turn Based เหมือนกับภาคหลัก และตัวโปเกมอนในฉากต่อสู้ก็จะเป็นแบบ ทรี ดี ทั้งหมด และมีเสียงพากย์ประกอบการต่อสู้ แถมเรายังสามารถนำโปเกมอนจากภาคหลักอย่าง Diamond Pearl Platinum Heart Gold และ Soul Silver มาใช้ต่อสู้ภายในเกมได้ โดยใช้เครื่อง Nintendo DS เชื่อมต่อกับเครื่อง Nintendo Wii จุดเด่นของโปเกมอนภาคนี้ก็คือ หากใช้ท่าโจมตีประชิดตัว เราก็จะเห็นโปเกมอนวิ่งเข้าไปโจมตีตรงๆเลย และที่ผมชื่นชอบอีกอย่างก็คือ สเกลขนาดตัวของโปเกมอนนั้นมีความสมจริงอย่างเห็นได้ชัดอีกด้วย ซีรีส์ spin-off ของเกมโปเกมอนที่ได้ไปต่ออีกซีรีส์หนึ่งก็คือซีรีส์โปเกมอนเรนเจอร์ โดยในเจนนี้ก็มีมา สอง ภาค ภาคแรกก็คือ Pokemon Ranger Shadow of Almia ที่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในภูมิภาคอัลเมีย ตัวละครที่ปรากฏในภาคนี้หลายๆคนก็มีความเกี่ยวข้องกับโปเกมอนเรนเจอร์ในภาคแรก และภาคที่ สอง ในเจนนี้ก็คือ Pokemon Ranger Guardian Sign ที่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในภูมิภาคโอบลิเวีย จุดเด่นของภาคนี้ที่เพิ่มเติมมาจากภาคเก่าๆก็คือ จะมีระบบ Guardian Sign ที่เราสามารถอัญเชิญเหล่าโปเกมอนในตำนานมาช่วยเราได้ ซีรีส์ spin-off อีกชุดที่มาในเจนนี้ก็คือ Pokemon Mystery Dungeon โดยในเจนนี้ก็มี Pokemon Mystery Dungeon Explorer of Time และ Explorer of Darkness ที่มาเป็นแพ็คคู่คล้ายๆกับภาคหลัก และ Pokemon Mystery Dungeon Explorer of Sky ที่เป็นภาคอัปเกรดของ Pokemon Mystery Dungeon Explorer of Time และ Explorer of Darkness ซึ่งทั้ง สาม ภาคที่ว่ามาเหล่านี้ก็ลงในเครื่อง Nintendo DS ทั้งหมด นอกจากนี้ก็ยังมี Pokemon Mystery Dungeon Keep Going Blazing Adventure Squad Pokemon Mystery Dungeon Let's Go Stormy Adventure Squad Pokemon Mystery Dungeon Go for It Light Adventure Squad ที่ลงในเครื่อง Nintendo Wii อีกด้วย และทั้งหมดนี้ก็คือเกมโปเกมอนที่มาในช่วง Gen สี่ โดยนอกจากภาคหลักและภาค Battle Revolution แล้ว ซีรีส์ spin-off พวก Pokemon Ranger และ Mystery Dungeon ก็ยังมีมาต่อในเจนนี้อีกด้วย แต่ในคลิปนี้ผมก็จะขอเน้นไปที่ภาคหลักแล้วกันนะครับ ใครมีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับโปเกมอนในเจนนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ และในคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ